สวัสดีครับอันผมมาขายว่าโกสมใสตลาดบ้านหันคืนระบือ
ครับ
อันนี้ผมเป็นหวานฟาร์มครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยว
อันนี้ขายหัวแพงครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ระเบิด
คันขายงัวแพงสิมีคนซื้อติ
บอลอันนี้ตลาดมันหัน
ตอนนี้เพิ่นกำลังหัดรีวิว
ครับพี่น้องอันมา
เฮ็ดคลิปวิดีโอเลยพี่น้อง
กดได้ให้
ช่องซุปเปอร์นิงสายจวดหรือว่าเสี่ยอ้อก
เสียออกครับ
ไอ้อื้อจังกันยังไง
กดได้หมดแค่ให้ผมเนี่ยครับ
อ่ะ เออ
พี่น้องครับ
โอ้ครับตอนนั้นเพิ่นกำลังหัดรีวิวเลย
กดแค่ให้ พ่อหนึ่งสายจดเนี่ยครับพี่น้อง
กดแชร์กดไลค์ติเลย
กดแค่ให้ลิงให้ผมเนี่ยครับ
เอาไปขายงัววิธีเรียกขายงัวขายไปได้ปะเนี่ย
บาตีครับเบิ้งครับ เบิ้งครับตลาดพ่อครับ
อย่าไปไกลมันมืดได้มาออกมาทางไหนพี่เอาวิธีขายงัวขายวิธีเขาขายขายงัวขายกล้วยเขาขายไปไหน
เบิ้งครับเอาไปเบิ้ง
เอาตัวนี้ตัวยบาทดูครับวิธีการไล่สดไล่สดของเขาขายงัวในตอนนี้ครับของเสี่ยอ้อก
นี่ครับตลาดมั่ว
พัฒนาไปหลายว่าพี่น้องเอ้ย
บ้านหัน
โอ
ก้ว้างครับกว้างกว้างกว้าง ครับตลาดหัวโกสม บุใส่ หาหาข้าม เดี๋ยวไอ้ยางไอ้หายฟอดเสียกันครับพี่น้อง
อืม มาให้พอสีตี ถามราคากันตี ตัวนี้มันพอบ้านหรือลูกบ้านเดี๋ยวนี้ถามก็โดย
อันนี้ครับว่า สาวเนี่ย สาวเก่าแล้วเนาะ สามหมื่นเก้าพันร้อยบาท
โอ้งัวตัวนี้สามหมื่นเก้าเก้าร้อยบาท
ครับ
บาทนี่
อันนี้รับลูกละ
สมมติเขา
ซี วาย เก้าหกครับเนาะครับเบอร์
ลูกมันเท่าไรก็ลูกมัน
สามห้า
ลูกมันสามหมื่นห้า
ศูนย์เก้า
ตัวแม่มันเท่าไรตัวแม่มันเท่าไรโอ
สี่ขีดห้า
้
บ้านครับเมื่อเสริมนะครับเนาะ
เบิ่งครับวิธีการ
งานครับ
ไล่สดครับพี่น้องอัดคลิปของเขาเขาที่อัดคลิปขายงัวครับ
ยังไงฝากที ใจแล้วใจแล้ว
เอาจะไปแต่ผู้เดียวแล้วแหละแม่ โอ้ยตัวงัวที่ไหนแง่งตัวงัวที่ไหนนี่
เล็บดีเล็บงามกับเนี่ยเขาเบิ่งครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าหันซ้อมหันเบิ่งซ้อมหยังเล็บ
เบิ่งเล็บหัว
เล็บยังก็เล็บดีเล็บงามตีโอ้เล็บดีจริงสิ
ดีครับเล็บงามครับ
เล็บดี
เบิ่งครับ เบิ่งดีดีครับ
อืม เบิ่งยังก่อนเบิ่งยังถอยเบิ่ง
นี่ดีครับ
หีก็ดี
ครับ
เล็บก็ดี
ครับ
นี่ที่วิธีเบิ่งงัว
เล็บงาม สองตัว
โอ้เล็บงามสองตัวเลยวะงัว
ยังครับ ดอกครับพี่น้อง
โอ้หางดอกว่าที
ห้าสองสาม
อันนี้คือเบอร์โทรผู้ใดอยากต้องการจะซื้องัวบ่ลูก
แมน
โอ้
งัวหางดอก
ถามก็ดูนายห้อยงัว
ย่อมติย่อมติงัวตัวนั้น
แมนครับ
เหรอย่อมขายติ
แมนครับ อันนี้ขายดีขายดีครับ
คันย่อมขายบัดรุ่นบ่ได้ขายได้คันย่อมหัวหางดอกขาย
อันพังวากันผมขายนะครับ
โอ้
ขายเลยติ
ครับ
โอ้ตัวนี้ดอกบ่ตัวนี้
อืม
บดว่าครับ
โอ้บ่ดอก
บ่ดอก
ขาโทกครับ
โอ้ขา
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาทกหมายก็ว่าได้ขาทกนี่
เฮ็ดจังไดขาตกมันเป็นจังได
อันขาโทกนี่ขาหมานี่ว่าขายครับพี่น้อง
บ่มันเป็นจังไดมันเป็นจังไดขาตก
ไอ้วิธีวิธียางขาทกเลยมันยางมา
ขาทก
เออเอา
เดี๋ยวมันยางมาเดี๋ยว
งัวขาตกไหม
โอ้นี่
ครับ
ว่าเก็บขาตีจังสิ
อันขาทก
ไอ้ยางมาเดี๋ยวเขาต้องเอา โอ้งัวยางขาตกยางแบบนี้ครับพี่น้องนั่นคือการสาธิตของเสี่ยออก
ขาทกมันบ่เป็นจังซั่นมันมันต้อง ดึงขึ้นมาจังซี่ดึงจักหน่อย
อันนี้โนข้อ
เออ
เศร้าเลยครับ
นี่เอายาหยังให้กินจังเศร้า
อืม
อัน ต่อไปคว้าสามเวียที่
นี่
เศร้าเลยครับ
นี่
ครับ
โอ
ยาท่านใจกิ้นเศร้าบ่
กินครับ
นี่ให้กินอยู่ติ
โอ
ครับ
งัวขาทก้นี่
อันเมื่อเมื่อว่ากาโทกิน
ให้กินยาหยังก่อน
กินยาแก้
ยาแก้
ปวดขา
เดี๋ยว ขันงัวขาทกนี่กินยาแก้ยาแก้ปวดขากระเซ้ามันบ่
ครับ
โอ้ดีครับเพิ่นกำลังรีวิวเลยพี่น้องเพิ่นกำลังหัดรีวิวของ
เป็นครับพี่น้องครับ
อัดคลิปครับ
ครับคันนี้
เอา ไล่พอ
ม้วนครับ พ่อ ตัวครับ สามมือครับโอ้โหแพงแท้พ่อเอ้ครับ
โอ้ไปงวดตัวนี้นายห้อยนี่เพิ่นจะขายสามหมื่น
สามมือครับเนาะสามหมื่นเก้าพันร้อยบาท
สามหมื่นเก้าพันบาท
เอาไว้นะพ่อต้อง หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ห้าเจ็ดห้าสองสามพ่อโตครับเนาะ
อันนี้คือเบอร์พ่อโต้พ่อโต้งแม่นบ่
เบอร์
แม่นครับ
อ่ะ มานี่บอกละงวดพ่อโต้งอืมเอาไหม
นี่งัวจะโค้มเดี๋ยวนี้ ถาม
อืม
ย่าให้พ่อสีบัตร
ฮะ
บัตรนี้พ่อสีคนเดิม
เอา อืม
นั่งมาพ่อ พ่อ ให้หาโอ้แค่นี้
โอ้
สามหมื่นห้าร้อยแปดบาท
ทั้งแม่ทั้งลูกที่นี่
แมน
สาม
เบอร์พ่อสี
ถ้าได้ก่อนทั้งแม่ทั้งหนูมาเตี้ย
สามหมื่นแปดพันตัวใดสามหมื่นแปดพันตัวใด
หนึ่งเก้าพัน หนึ่งสองสาม ห้าห้าหกสามแปดพ่อสีคนเดิมครับเนาะคร
เบอร์โทรสิ
โอ้เถอะ
ับ
เบอร์โทรสีสินะ
แมน
ของพ่อใหญ่เตี้ยนี่คือบ่ขาย
มันไม่ยังไม่ยังบ้าเขาตั้ง
ของพ่อใหญ่เตี้ยบ้านลุงรามนี่
ไอ้ดิ มาครับพ่อเนี่ย
โอ้ขายของพ่อเตี้ยสิป่ะเนี่ย
ตั้งบัตรพ่อ สามเก้าพันละบาท
ตอนนี้เพิ่นกำลังขายงัวเลยพี่น้อง
บุบเรียบเนี่ย
เว้าเองเออเองเลยพี่น้องเอ้ย
เรียบดีเรียบงามพี่น้อง
โอ้ย
มาต่อเองครับนะครับเนี่ยครับ
เดี๋ยว ให้ผมถามนะครับท่านนายห้อยเสี่ยออก
ยังครับ
วิธีเบิ่งงัวเบิ่งควายเนี่ยเขาต้องเบิ่งเล็บตีนเล็บ มันงามบ่งามติ
ครับ
คันงัวเล็บบ่งามแสดงว่าบ่ซื้อ
มาซื้อครับ
ที่สมมุติงัวเล็บงามนี่เขาขาย สิขายเท่าไหร่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นของเขาต่อห้าหมื่นนี่ได้บ่
บ่ไต่ครับ
มันเป็นหยังล่ะ
ตัวแพงครับ
ต่อแพงติเอากันลดลงมาเถอะเอาหกหมื่นได้บ่
ครับ ไต่ครับ
เอา ห้าหมื่นขึ้นมันหัวดีมันหัวบ่ดีนี่เลยนี่
ดีครับน้อง
โอ้ย
อยากเห็นตัวงัวนะเดี๋ยวลูก
อย่าเห็นตัวงัวเลยไปทำตัวทำไหนจะนี่
อันนี้มีแต่ ลงโฆษณาขายซื้อตัวงัวบ่เห็น
เฮ้อ แม่มาซองมึงเล็บเฮาเล็บดีบ่งัวตัวนี้เล็บดีบ่นี่ เล็บดีบ่งัวตัวนี้นี่
พ่อครับจินเบิ่มครับ
ว้ายหัวจักเอาตีนพอเปิ้มกูละเงิดไหล ปื้ดตีนเปิ้มครับพะนะ โอ้ยตายตาย เอามามามาพี่น้องนายห้อยตะบาก็ดู
สวัสดีครับ ผมกดใจ กดแค่ให้ หมูหันพ่อแม่ครับ
มันผิดแล้วต้องซุปเปอร์เองสายจวดตัว
บอลสายหยด เขียนว่าสายหยดครับพี่น้อง
เจ้าเสียได้เงินค่า ยูทูบ นั่นสิกันเจ้าไปว่าช่องอื่น มันต้องกดแค่ช่องเฮามันจะได้เงินนำกัน
พอดี
คือว่า
ที่ต้อง
ถือกล้องที่เอาเอาที่โซ่เดี๋ยวที่โซ่ที่เราเดี๋ยว
พอดี หายแล้วหายแล้ว
ปลา ขายอะไรจริงวะ
งั้น
ขายตัวไหน
มึงหา
วิ
พอสิทอได้หมื่นห้า เจ้าจะให้เจ้าจะให้เท่าไรก็ขายหมื่นห้าในห้อยนั่นน่ะ
โอ้ ขายหมื่นห้า ขายสามหมื่น
เนี่ยสามหมื่นขายหนุ่ยพอดเนี่ย
ขายบ่สามหมื่นน่ะ
หนุ่ยพอดเนี่ยขายสามหมื่นห้า
เหลือสามหมื่นห้า
บ่ตัวของเจ้าได้หมื่นห้าเจ้าขายบ่คนให้สามหมื่นห้านั่น
ให้สามหมื่นขายบ่
ไปไม่มอง
ฮะ
สามมึงจะเอาสามหมื่นแปดไป
สามหมื่นโอ้ที่
เขาสามหมื่นแปดสิขายเจ้าอยู่
ที่เอาขายบ่กัน
ขายเนี่ยเลย
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นขายบ่
ขาย
ที่
กันขายขาดทุน
เขาขายห้าหมื่นมันขาดทุนแพ้ได้พอมิแต่ลูกว่าช่วงเดิม
อันขายสามหมื่นนี่ขาดทุน
นี่ขันสามสามหมื่นขาเต้นเอาห้าหมื่นห้าไป
ได้เอาหา
เออ
แยกลูก
ปะ ปะแปลงัวปะเบิ่น
เฮ้อเฮ้อเสียเปรียบ
เออ
คันขายห้าหมื่นห้าแยกลูก
ยังมืออื่นโทรให้มืออื่น
ที่
คันสามหมื่นห้านี่ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
ไอ้ต้องให้มือสอง
โอ้ย
บ่แม่นสามหมื่นห้าได้ทั้งแม่ทั้งลูก
คือว่าพอเด้ง
โอ้ยที่
ถ้าห้าหมื่นห้านี่ได้แต่ลูกมันไป
พอเด้ง พอเด้ง
โอ้ย
เจ้าสิเอาบ่
โอ้ย
บ่เอาแล้วมันบ่
ว่าเอาแล้วกันมาสั่น
ว่าเอาไปส่งมืออื่น
ตรงเลย
ส่งใจล่ะส่งใจ
ส่งนี่ปุ๋ยมืออื่น
ส่งอีปุ๋ยมืออื่นติ ปุ๋ยอีปุ๋ยไหนปุ๋ยแยกตลาดติ
อัน
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่สามหมื่นห้าปะเจ้
เมี่ยง เมี่ยงกระลัด เมี่ยง
โอ้
โอ
คัน้
เจ้าอัน
กูให้มึงห้าหมื่นห้ามึงบ่ขายมึงบ่
พอเบาสามหมื่นเจ้าก็เอาก็เอาค่ารถอีกสามพันห้า
เฮ้เอาสาม ที่ ค่ารถเบ้าแพงตัวนี้บ่
ค่ามันสามใบ
ค่ารถไปที่
ค่าน้ำมันสามร้อยแต่ว่าค่ารถสามพันห้า
ตัดออก
ค่ารถก็จะแพงแท้
ตัวมันสามใบไป
โอ้ยเนาะ
ไปขายตลาดใด
บ้านหัน
บ้านหันอยู่จังหวัดใด
บัดหนึ่งบันมาบ้านหันนี่
เอาบ่แม่นบ้านหันไหม
อันอันนี้บ้านหันเป็นแล้วยัง
โอ
ยังตลาดบ้านหัน
้บ้านหันสารคามตอนนี้เป็นโควิดมันปิดแล้วไงมอง
โอ้เขาปิดจริง
บาดีบ้านหันตะมาเปิดไม่ก็พอสีอยู่นี่เจ้าของเป็นผู้
ที่
เปิดเองก็พอสีเดี๋ยวนี้
โอ้เขาเปิดอยู่นี่ที่นี่
แม่นเปิดดูคุณเลย
โอ้บ้านบ้านหันคุณนะ
บ้านหันคุณเป็นโรคไอ้ยังเป็นโรคโควิดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่
เดี๋ยวให้พ่อถามเนี่ยบักลามีงัวจักตัวที่ขายตลาดนัดอยู่ตอนนี้
นี่ ห่วย มีควายรันเนาะขาย
ควายร้อนนี่ตัวมีจักตัว
สามตัว
สามตัวขายตัวเท่าไหร่
สี่หมื่น
สี่หมื่นงัวร้อนสามตัวที่ขายอยู่สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อนมันวะ
สามหมื่นเจ็ด
เอามันก็ว่าสี่หมื่นวะ
สี่หมื่นลูกมันสี่หมื่นละ
มัน เอาเอาเอาที่ขายเท่าไหร่แน่งัวงัวร้อนสามตัวนี่
โอ้ อันนี้
ควายร้อนสามตัวที่ขายเท่าไหร่แท้
ขายอีกสามหมื่นนะขายมา เดินเลย
ช่วยทำสามตัวที่เขาเยอะ
ควายร้อนสามตัวจะขายถึงวัจบาท
บอกก้อนออกลูกก้อนอะไรอยากขายเลย
เอาสามหมื่นสองซะไป
เอ้ยขายให้มันหัน ไปเบิ้ง
โอ้ไปเบิ่งซะก่อนเด้อพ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 อเด้อมื้อนี้คือต่อกันไว้ซื่อๆเจ้าไปเบิ่งเอามื้ออื่นอยู่
ที่ ไปเบิ่งบ่ทันเห็นตัวกล้วยนี่นี่
ตลาดบ้านหนองหันเด้อ
แต่ถึงเรื่องเขาเป็นมานี่
เออ แล้วตัวกล้วยซ้ำแมวนี่ติ
บวกสูงถึงสามสิบพุ่น
แม่นบ่
สูงนี่เมตรสามสิบ
แม่น
ป้าดมันธรรมดาเด้องัวตัวนี้
เพียงค้อน
โอ้
ฮะ
วัดเบิ่งแล้วมันเถอะ
ไอ้บัตรน้ำบักแม็ก แม็กเอาบักจ้อยครับผมสามเก้าพุ่น
แม็กได้แม็กไปเก็บบักแตงเฮานี่ติ
แม่น
อืม
สวมข้ออยู่บ่ติ
สวมข้อเนาะแม็กเอาเพียงข้อนี่
โอ
แม็กอะ
้
ห่วย
ละละมึงโดนข้างพอเนี่ยละ
มันแม่นบ่ล่ะ มันแม่นบ่ล่ะ
ไปแม็กไป
ฮะ
มึงสิเอ็มบอกไป เลื่อนไปเฮ็ดไปขาย ไอ้บ้าเอาตัวนี้พอสีสามแปด แล้วพอสี มา ไปเม็ดนี้คะแนนพ่อไม่ได้เจ้าเอาเอาวัดขายเนี่ยละ ไปอาทิตย์ไปแล้ววัดนี้
โอ้
ขายเอาวัดขายบอกบอกแม็กนี่ไปแม็กนี่
ก็คือว่าบักลานี่เสียแม็กมาซื้องัวแม่นบ่
เสือควาย
ซื้อควายบาดนี้บักแม็กมาซื้ออยู่ร้านตลาดบักลานี่ก็ก็บักลาก็เอา
แมน
พ่อไผสิเข้ามาในในตลาดบักลาต้องเก็บเงินก่อนแม่นบ่
เก็บเรื่องก่อนบอกกล้าบัตรนี่
โอ้ค่าบัตรพร้อมเนาะค่าบัตรเข้านี่เอางัวมาขายนี่เนาะ
มีบัตรอยู่ติฮะ
ฮะ
มีบัตรอยู่ติ
มี
ห่วยแม่นบ่
เอามีเด้
ติ
เพิ่นว่าคันผู้ใดสิเข้าไปในตลาดของเพิ่นนี่
โอ้
เพิ่นต้องเก็บค่ารถเข้าไปขายจังได้งัวจังขายได้เด้
ห่วยติเป็นจังซี่
ก็คือไก่นี่ล่ะไก่ก็เก็บค่าน้ำอันนี้ก็เก็บค่าตัวเอาตัว
โอ้ ห่วย ว่ามันผู้ใดไปไปโลดมันมีบัตรอยู่ติ
แมน
โอ
มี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 
้
โอ้ คัน
บัตรจักบาทอ่ะ
สี่สิบบาท
เออสี่สิบบาทก็พ่อฟังอยู่อันว่าสี่ร้อยหกพันมันบ่พอฟังโอ้ยคนไป นี่คือค่ารถพันเข้าไปขายในตลาดบ่
แม่น
โอ้เออเออพ่อฟังอยู่กับฟังจัน
ลุมอันบรรทัดเมียน อ้วน
อันอยู่บ้านหันสารคามเป็นหมูหัน
อันนั้นคุณบินแล้วอันมาหัวหันเป็นตั้งนี้ ทั้งอยู่พุ่นบรรทัดตั้งบรรมา
โอ้บ้านหันมันหันธรรมาเฮาเนี่ย
แม่น
บ้านอิบตุสีเนี่ย
แม่น
โอ้
บ้านอุบ้านบักเหงือกบักตาบอดนี่
เอ้า
เอา
บ้านผู้ใดตาบอด
บักสี
เอา
โอ้สี
อย่าว่าพอลูกมันบาปพอสีพอสีตาเล่าคือบ่บอดคือว่าตาเราบอดอยู่นี่
เฮ้ย บอดว่ามักเท่าไร
มักไผล่ะมักไผพอสี
อีเปิ้นพุ่น
อีเปิ้นเปิ้นทางไหนอีกเมียเราติว
อันบักกะบาอยู่ของว่าเสียอันเมียอันเมียไม่เห็นบ้า
เออเออบอกจะฟังกันเถอะ
อันเมียว่าอะไรมึงจะไปต่อตักสี
อีเปิ้นมันคนบัก
ฟังก่อนฟังก่อน
ฟังก่อนอีพอลุงฟังก่อนให้หลานบอกก่อน
อัน
เออฟังฟังอยู่กูฟังอยู่
เสีย มึงอยู่อมร้านเจ้า เว่านี่กูเว่ากูบ่หลับ ร้านเจ้า
โอ้
ห่วยบ่หลับจะได้ลูกมึง
เดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ลูกมึงไหม
ข้าแมงเบิ้งแล้วกู
ฮะ
หมายความว่าหมายความว่านี่พอสีเราไปมีเมียหน่อยทีเดียวนี่
ข้าแมงแล้ว แมงครับ
มีนี่มีลูกติดมานำติ
นี่ครับไอ้อันเป็น
บ้านนี้ เมียเรารู้จักบ่ถามว่าเมีย
อันมีนี่ที่อันไม่ฟ้นลำมือ
ฮะ
สี่
แม่นแม่ยีนี่นี่เมียพ่อยี พ่อยีสีนี่เอาละพ่อยลำดำ
แม่น ดำหลังนี่
ปาด
มึงจื้อบ่เหรอ
ฟาดหลังคือติ
มึงจื้อว่าป้าอีกมึงตายมึงอีกมึงถึกคอน
โอ้เรื่องฟังเด้อพี่น้อง แกเราว่านี่พ่อยีสีไปมีเมียน้อยอยู่หม่องขายงัวพ่อเมียจับได้เมียดามฟ้อยฟาดหลังแปะตายทีละ
แม่น ไปรับตายคน
แม่นบาดนี้ โอ้
แล้วบางเขาก็พูดอะไรกับว่า คันข้อเงี้ยงเป็นรูปของอ้อแม่นบ่
แม่น
เออ
เอา
คัน คันนิ้วเป็นที่นิ้วเป็นรูปพญาเฮียน
<laughs>
ลูกลูกลูกวิ่งเนี่ยมาทำนิ้วบักขี้ตาบอด
เตี้ย
ได้แล้วก็ละคันคันคันสี่นิ้วไปเข้าไปเงียนเต
แม่น
คันสามนิ้ว
ลูกสีเนี่ยลูกสีเนี่ย
บักสีตาเหลี่ยม
<laughs> บักจีตาเดียว
ตาเหลี่ยม
อย่าวายพออย่าเว้าพื้นเราเราบ่อยู่
เฮ้ยมึงมัน